โอ้ยถูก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 โอ้ยไอ้ไส้เป็ดฉัน
ฮะไส้เป็ดโรคจิตโรคจิตโอ้ยโอ้ยนี่ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยไส้เป็ดกล่องสุดท้ายพอดีเลยขอบใจมากเลยนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ ฮัลโหล อะไรนะบอกลูกค้ารอฉันก่อนฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย คุณป้าคะเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ อ้าว อึ๊บ ติด ป่วยปีที่แล้วเนี่ย สวัสดีค่ะฉันมาสมัครงานค่ะ
นี่ป้า ที่นี่ไม่ใช่บ้านพักคนชรานะคะ รบกวนนะคะมาทางไหนเนี่ยกลับไปทางนั้นเลยค่ะ ไปสิ บอสสวัสดีค่ะ
อ้าวคุณป้ามาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
ป้าก็มาสมัครงานที่บริษัทเนี้ยจ้ะ
บอสไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวฉันจะไล่ไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ
ไม่ต้อง ประวัติการทำงานดูดีเลยนะคะน่าจะมีประสบการณ์ดีเลยแต่ว่าติดที่เรื่องอายุ
อุ้ยอายุ65เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขค่ะฉันพร้อมสู้แล้วก็ทำงานเต็มที่มากเลยนะคะให้โอกาสฉันสักครั้งนะคะ
งั้นเริ่มทดลองงานได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรอ่ะ ฉันยื่นใบสมัครตั้ง3 รอบปฏิเสธหมด แล้วแกเป็นใครทำไมยื่นครั้งเดียวแล้วได้เลย แกนี่แกขโมยดวงฉันปะเนี่ย
เดี๋ยวคุณตีเชิญนั่งได้เลยนะคะ คุณเลขาคะ
ค่ะบอส
เดี๋ยวรบกวนไปเตรียมชาให้ลูกค้าคนพิเศษของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ฉันจะลองดูสิถ้าไม่มีชาแกจะเอาอะไรมาให้ลูกค้า
คุณตีใจเย็นๆนะคะ
<laughs> ชามาแล้วค่ะ
ป้าเอาชาอะไรมาให้ลูกค้าเนี่ย
นี่เรียกว่าชาหอมหมื่นลี้จากภูเขา Doi Maesalong ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเล 20,000 ฟุตหายากมากคุณลูกค้าลองชิมดูก่อนค่ะ
พูดไปเรื่อย ขี้โม้หรือเปล่า
อืมชากลิ่นหอมรสชาติดีมากเลยนะครับขออีกได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยค่ะ เอ๊ะว่าแต่สัญญานะคะ
สัญญาเซ็นเลยครับเซ็นเลยสัญญาเซ็นเลยครับ
ดีมากค่ะ
<laughs> งั้นดีเลยค่ะดื่มได้เลยนะคะตามสบายได้เลย
อุ้ยถ้างั้นไม่เกรงใจนะคะชนแก้วค่ะ
โชคดีเลยนะ
ใครเอาปากกาไปไหนเนี่ย
คุณป้าคะ เดี๋ยววันนี้หนูรบกวนทำแผนงานนี้ให้หน่อยนะคะ ถ้าครั้งนี้ทำได้ดีเนี่ย เดี๋ยวหนูปรับให้คุณป้าเป็นพนักงานประจำได้เลยค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ยังไงฝากด้วยนะคะ
นี่แก
โอ้ขอโทษนะคะ คือพอดีว่า ลมแล้วมือมันลั่นนะคะ
มือลั่นบ้าลั่นบออะไรเราคอยดูนะเจอกันที่ห้องประชุมแน่
แผนงานฉันล่ะ แล้วนี่เลยค่ะฉันหายไปไหน
อ๋อ ก็คงทำงานไม่เสร็จแล้วก็หนีไปแล้วมั้งคะโอ้อายุมันก็ปูนนั้นแล้วอ่ะคงจะอยู่บ้านพักคนชราได้ละ
มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะแผนงานนี้ฉันเขียนเองนะคะยังไงก็ทนดูหน่อยนะคะ
โหเขียนดีขนาดนี้ไม่ต้องทนดูเลยมั้งครับ
วิเคราะห์สถานการณ์ลูกค้าได้ละเอียดมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มการประชุมกันเลยนะคะ
ป้าบวกเลยป้า
เออบวกอยู่
อันติ
โอ้ยควรติทุกอันแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา แกอย่ามาโทษฉันนะ
ควายเล่นอะไรแบบนี้วะเนี่ยโอ้ยไปสิว่าโอ้โหตาย
แกด่าฉันเหรอ ไม่ เล่นเกมอยู่ ไม่ใช่หรอ
นี่ปริ้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยโปรเจกต์กันที่บริษัท991นะ
คุยโปรเจกต์ที่บริษัท991เนี่ยฉันไปคนเดียวก็พอ
หมายความว่าไงเนี่ย
ก็บริษัทใหม่อะนะให้ผลประโยชน์ที่ดีกว่า <laughs> แล้วนี่ก็เป็นผลงานแรกของฉันด้วย <laughs> อุ๊ยลืมบอกไปอะรถแกพังแล้วนะ
นี่
นี่ช่วยไม่ได้นะแกอยากโง่เองโทษตัวเองนะ
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหารถที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องเรียกรถค่ะ ฉันมีวิธีไปถึงบริษัท 991 ได้สบายตอนแรกเนี่ยเราต้องใช้ความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงเลี้ยวซ้ายที่3แยกแรกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขับเจ็ตสกีต่อลอดใต้สะพานใต้ดินที่มันมีแยกไฟเขียวไฟแดง 5 แยกแค่นี้เราก็ไปถึงก่อน 5 นาทีแน่นอนค่ะ
เอ้ยแต่ว่าตอนนี้รถหนูมันใช้ไม่ได้แล้วสิคะ
คันนี้ไงจ๊ะ
ฮะ คันเนี้ย โอ้ย ทัน5 นาทีจริงๆด้วยอะค่ะ
รีบไปเถอะค่ะ
ท่านประธานคะแล้วนัตตี้มาคุยงานอะแต่ว่าไม่มีเอกสารไม่มีแผนงานอะไรมาเลยดูไม่จริงใจเลยนะคะ
นี่แผนงานของฉันก็อยู่ตรงหน้าเธอนี่ไง
อะไรแค่เธอบอกว่าเอกสารนี้เป็นของเธออะ
ก็เป็นของเธอหรอ
ใครพิสูจน์ได้
ฉันพิสูจน์ได้
อีแก นี่แกแค่เปลี่ยนชุดมาแกคิดว่าแกเป็นใครก็ได้เหรอ
หุบปาก สวัสดีครับท่านประธาน นั่งทำไมอ่ะท่านประธานมาลุกขึ้น
โปรเจกต์เนี้ยฉันเป็นคนทำ และแผนงานเนี้ยนัตตี้เขาก็เป็นคนทำด้วยเหมือนกันแต่เธอเนี่ยกลับขโมยผลงานของฉันและนัตตี้ไป อ๋อ แล้วเธอเนี่ยได้ข้อความหรือยัง ข้อความนั้นมันบอกว่าเธอโดนไล่ออกแล้วชื่อของเธอเนี่ยก็ถูกแบนจากทุกบริษัทในเครือของฉัน บอสคะ ตกลงจะรับฉันเป็นพนักงานประจำแล้วใช่ไหมคะ
อุ๊ยรับเลยค่ะทำได้เลยนะคะ